สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมากันในคลิปดวงราย สาม เดือนนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงราย สาม เดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็น สาม เดือนแรกนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะ เรามาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้เป็นลำดับที่สองนะคะ ก็คือแต้วออกคลิปให้เนี่ยเป็นลำดับที่สอง เนื่องจากเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะราศีธนูนะคะ มียอดวิวเนี่ยเป็นลำดับที่สองนะคะแต้ววัดจากยอดวิวเนาะเพื่อที่จะได้ดูว่าเออราศีไหนแต้วจะได้ทำเป็นราศีแรกนะคะในอีกสามเดือนถัดไปนะราศีธนูเป็นลำดับที่สองนะคะ ยินดีด้วยนะ เรามาดูกันนะคะว่าสามเดือนแรกนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแต้วมี Facebook Fanpage ชื่อว่า Red Lips Telling นะใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือถ้าใครจะสนับสนุนช่องสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะ ถ้าคุณรับชมผ่าน YouTube นะ หรือถ้ารับชมผ่าน Facebook ก็กดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักนะที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจนะ โอเค ชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันเนาะสำหรับวันที่นะคะที่ต้องใช้ในคลิปนี้เนาะคุณสามารถดูตามโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะต้องให้วันที่ไว้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกไว้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าถ้าใครอยากจะดูตามลัคนาก็ได้นะ ลัคนาก็คือเวลาตกฟากนั่นเอง ตามโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณนะคะ แล้วแต่ได้เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับการอ่านเนาะก็จะอ่านเป็นภาพรวมชีวิตคุณก่อนนะ แล้วก็จะแยกย่อยไปในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ชาวราศีธนู เริ่มกันเลยนะ พลังงาน ตัวตนของคุณ The Fool นะคะ เออ พลังงานเลิศอยู่เด้อ พลังงานดูแบบ เริ่มต้นใหม่ relax ผ่อนคลายนะ Five of Swords นะคะ ถัดมานะคะ Eight of Swords โอเค ขออนุญาตขยับสักเล็กน้อยนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะมีไพ่เพิ่มตรงนี้ด้วยนะคะ เราต้องเล็งนิดนิดนิดนึงนะว่าเออได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะ มาดูกันต่อ King of Wands นะคะ แล้วก็ Ten of Swords คือการ์ดเนี่ยค่อนข้างจะจัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าโต๊ะเป็นไม้เนาะไม่ได้ใช้ผ้านะคะ ก็เลย แบบไพ่อาจจะขยับนิดหนึ่งนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ว้าว พลังงานดีจังนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเลยทีเดียวนะ ขออนุญาตวางนะคะ ในส่วนของ อ่า อันนี้เป็นการงานนะคะ การเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ วางไปก่อนเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังนะ ทีนี้ดูการงานกันก่อนนะฮะ Page of Wands โอเค แล้วยังไงต่อเอ่ย Six of Pentacles นะ แล้วยังไงต่อ การงานของคุณนะฮะ โอ้ Seven of Pentacles นะ ดีจัง การเงินนะฮะ ชาวธนูการเงิน King of Swords นะคะ เดี๋ยวต้องวางไปก่อนแล้วกันค่อยจัดทีหลังนะฮะ อาจจะทับกันไปก่อนตอนนี้นะ Page of Pentacles และ Temperance นะ Temperance แล้วก็ความรักนะฮะ Five of Wands Five of Wands อืม Ten of Swords สิบดาบนะคะ แล้วก็ สุดท้าย โอ้ ว้าว Ace of Wands นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จริงๆเลย ราศีธนูนะคะ โอเค ความรัก Free yourself นี่เห็นไหม ไพ่คือทำงานร่วมกันได้ดีมากๆนะคะ Free yourself ก็มานะ อายะ flirt flirt นะฮะ แล้วก็ ไพ่โชคดีมีสุขนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งใบ อืม ดีจัง หมายเลขสามสิบเก้านะคะ บัณฑิต มีใครกำลังจะเป็นบัณฑิตใหม่ไหม กำลังเรียนต่อไหมนะฮะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงรายสามเดือนของคุณนะ ระหว่างเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะคะ เต้าขออนุญาตขยับกล้องสักเล็กน้อยเนาะนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ ขออ่านในฝั่งซ้ายก่อนนะ เป็นพลังงานภาพรวมของชีวิตคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ ในเดือนมกราคมกุมภามีนาคมนะคะ โอ้ พลังงานที่เต้าเห็นเนี่ย พลังงานดาบเยอะทีเดียวนะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็พลังงาน The Fool ขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณเนี่ยในช่วง สามเดือนแรกนะคะเออมองว่าเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเห็นไพ่พลังงานดาบเนี่ยอยู่รายล้อมรอบตัวคุณเลยเนาะ พลังงานที่เรารู้สึกสัมผัสได้ก็คือในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย อาจจะมีสภาวะของความอึดอัดใจเนาะ หรือว่า เอ่อการที่คุณเขาเรียกว่าอะไรติดอยู่กับที่ติดอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง เออหาทางออกไม่ได้อะไรแบบนั้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหากับผู้คนรอบข้างเข้ามาเนาะ ที่คุณจะจำเป็นจะต้องแก้ไขในช่วงของสามเดือนนี้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานก็ดีหรือว่าคนรอบข้างเพื่อนหรือว่าครอบครัวก็ตามแต่นะคะ เนี่ยมีไพ่ของห้าดาบอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่พลังงานของความอึดอัดอันนี้ที่ที่เรามองเห็นนะ แล้วก็สิบดาบอันนี้อยู่ในส่วนของความคิดของคุณเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอ่อเรื่องราวที่เป็นปัญหาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะจบลงถ้าคุณเกิดสภาวะของความอึดอัดจากปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งอะไรใดๆก็ตามหรือบางคนกำลังคิดที่จะลาออกจากงานหรือเปล่า หรือว่าจบปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังมาเป็นระยะเวลานานหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นั่นคือการเริ่มต้นใหม่นะคะนั่นแปลว่าบางคนกำลังจะจบนะคะในส่วนของปัญหาบางอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนมาถึงทุกวันนี้นะสำหรับบางท่านนะคะ นั่นแหละนะเดี๋ยวคุณจะหาทางออกเจอเนาะะถ้าสมมติว่าคุณกำลังคิดในเรื่องของการลาออกจากงาน บางคนอาจจะเกิดเหตุเพราะว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่า ปัญหาเรื่องงานบางอย่างที่มันคาราคาซังแล้วทำให้คุณอึดอัดนะสมมตินะคะสมมติอ่าเป็นยกตัวอย่างเรื่องงานนะ ทีเนี้ยคุณคิดในเรื่องของการที่อยากลาออกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละนะสุดท้ายคุณตัดสินใจได้นะแล้วก็ move on นะเอาตัวเองออกจากสถานการณ์เหล่านั้นนะกลายเป็น the fool นะคะคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะลาออกมาแล้วยังไงดียังไงต่อเออบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะในช่วงของสามเดือนนี้เนาะลาออกแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะแบบนี้นะคะแต่ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะ The Fool นะคะ The Fool คือการ set zero เลยเริ่มต้นใหม่นะไม่ว่าจะเคยเจออะไรมาโอเคฉันทิ้งมันไปละฉัน move on แล้วฉันมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ถามตัวเองว่าเอ้ยเราต้องการจะไปในทิศทางไหนต่อเราอยากทำอะไรเราอยากเดินไปไหนแบบเนี้ยนะคะเออ The Fool เป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่แบบว่าไม่ได้อ้างถึงสิ่งที่คุณได้เจอมาฉันพร้อมที่จะเผชิญอะไรใหม่ๆแล้วฉันพร้อมที่จะเปิดรับเนาะสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตข้างหน้าแล้วฉันพร้อมจะเสี่ยงฉันพร้อมจะลุยเออ The Fool เป็นอารมณ์นั้นนะคะอืมซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเออชาวราศีธนูไม่ว่าคุณเจอเรื่องอะไรก็ตามเดี๋ยวมันจะจบในสามเดือนนี้แหละนะเดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะเอ่อในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะ King of King of Wands ขึ้นมานะคะอันนี้อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้หรือคนที่คอยสนับสนุนหรือเป็นหรือเป็น คนที่เขาเรียกว่าเป็น backup ให้กับชีวิตคุณก็ได้ถ้ากล่าวถึงตัวคุณ King of Wands นั่นแปลว่าก่อนหน้านี้คุณคุณมี พลังงานของคนที่มีการงานที่มั่นคงคุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่มันมีความมั่นคงทำให้คุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากในการที่จะ move on หรือ King of Wands คืออาจจะบ่งบอกถึง การงานที่แบบเป็นผู้นำก็ได้นะคะ คุณอาจจะคือเอาเป็นว่าก่อนหน้านี้เนาะคุณมีการงานที่ดีนะแล้วก็มีความมั่นคงสูงด้วยนะคะหรือบางท่านมีคนที่คอยสนับสนุนอย่างคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเจ้านายหรืออะไรแบบนี้เนาะที่คอยสนับสนุนชีวิตคุณอยู่นะคะอารมณ์นั้นเนาะหรือไพ่กำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้คุณกำลังแบบ วางแผนการหรือว่าคิดที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่าที่แบบเป็นกิจการของตัวคุณเองหรือเปล่านะคะ มันอาจจะ กำลังจะถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นอย่างจริงๆจังๆสักทีที่มากกว่าการวางแผนนะอารมณ์นั้นนะคะทีนี้ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะเนี่ย Ace of Pentacles ขึ้นมาแล้วนะเออนั่นแปลว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆคือไพ่เขาล้อกันมาแล้วสอดคล้องกันมากๆนะเนี่ยถ้าบางท่านเนี่ยคุณ คุณจบสถานการณ์ณปัจจุบันจริงๆเนี่ยนะคะแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่เลยในชีวิตสมมติบางท่านลาออกจากงานเนาะตอนแรกๆคุณอาจจะให้ระยะเวลาที่ให้ตัวเองได้พักผ่อนก่อนเนาะแล้วก็ตามหาตัวเองค้นหาตัวเอง The Fool เป็นไพ่พลังงานของคนที่อาจจะยังไม่ได้อยากที่จะไปผูกมัดผูกติดหรือแบบคุณอาจจะมีแก็บเวลาค่ะให้แบบพอลาออกจากงานประจำปุ๊บคุณอาจจะไปเที่ยวสองเดือนอะไรอย่างงี้เออแล้วค่อยแบบหางานอะไรก็ว่าไปหรือว่าพักผ่อนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้แล้วค่อยหางานใหม่อารมณ์นั้นนะคะมันเหมือนกับ คือคืออยากลองทำความรู้จักตัวเองให้มากขึ้นก่อนหรือว่าแบบอยากจะใช้เวลาในการพักผ่อนเพื่อ reset ตัวเองจริงๆอะค่ะเออให้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จริงๆอะไรแบบนี้เนาะ move on จากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยเป็นแบบขยะหรือว่าเคยเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณอะเอออยาก move on ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนเป็นอารมณ์นั้นนะคะมีแก็ปในการแบบพักผ่อนอะในช่วงหลังจากที่คุณ move on ออกจากปัญหาเก่าๆเดิมๆไปแล้วเนาะแต่ว่าพลังงานการเริ่มต้นใหม่มารอคุณแล้วนะในแผ่นในใบที่ใบนี้นะอนาคตอันใกล้นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะเพราะว่าอันนี้ต้องอ่านเป็น ดวงสามเดือนถูกไหมนะซึ่งอันนี้เป็นตำแหน่งอนาคตนั่นแปลว่ามันอาจจะเป็นเดือนเมษายนนะคะ อันนี้อันนี้สามเดือนก็คือมกราคมกุมภามีนาเนาะนะคะซึ่งอนาคตอาจจะเป็นเดือนเมษาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นกับคุณในชีวิตคุณนะคะอย่างเช่นถ้าบางคนลาออกจากงานเก่าก็คือเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนเมษายนชัดเจนมากๆหรือบางคนลาออกจากงานเก่าแล้วอยากมาทำธุรกิจส่วนตัวคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นเนาะในอนาคตอันใกล้นี้ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ เนี่ยมีการลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันเป็นความมั่นคงในชีวิตของคุณเนาะความมั่นคงในลำดับถัดไปนะคะเออซึ่งแต่มองว่าเหมือนเหมือนในช่วงสามเดือนนี้คุณคุณทำงานกับตัวเองอ่ะคุณ move on ออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ปุ๊บแล้วก็คุณเริ่มต้นในการหาตัวเองใหม่ reset ตัวเองใหม่นะคะพัฒนาตัวเองใหม่แล้วก็ทำให้คุณเจอเส้นทางใหม่ๆของชีวิตที่กำลังจะเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนะมันอาจจะคาบเกี่ยวก็ได้นะตั้งแต่มีนาคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มีเกณฑ์แบบเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเป็นเมษายนนะเริ่มต้นใหม่จริงๆเลยนะคะดังนั้นใช้เวลานี้ในการ reset ตัวเองแล้วก็ ทำความรู้จักตัวเองให้มากขึ้นว่างั้นพักผ่อนสมองนะให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> พร้อมที่จะเอ่อเดินก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ๆนะอารมณ์นั้นนะคะ แนะนำชาวชาวราศีธนูนะ หนึ่งเหรียญเนี่ยอาจจะหมายถึงสมมติงานเนาะก็คือเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่โครงการใหม่ อาชีพใหม่การตั้งบริษัทใหม่ ธุรกิจใหม่ก็ได้บางคนถ้าอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะธุรกิจใหม่นะเริ่มต้นเล็กๆหรือธุรกิจใหม่อันนี้อาจจะเป็น ธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะหรือการซื้อขายที่ดินที่มันเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสิ่งของที่มันมีมูลค่าสูงๆอ่ะก็ได้ถ้าคนถ้าใครบางคนมีเวที่อยากทำประมาณนี้อ่ะนะนะคะทำได้เลยนะคะเออให้หนึ่งเหรียญนี้ขึ้นมาการันตีแล้วก็ แนะนำนะคะในช่วงของเดือนเมษายนคุณอาจจะมีโชคลาภที่ไม่คาดคิดนะคะหนึ่งเหรียญมันอาจจะหมายถึงโชคลาภที่ไม่คาดคิดก็เป็นไปได้เนาะถ้าบางคนเชื่อในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูนะช่วงเดือนเมษายนนะคะลองดูให้หนึ่งเหรียญขึ้นมาจะต้องบอกแบบนี้นะอ่ะทีนี้นะเรามาดูกันนะขยายความเรื่องงานกันบ้างนะคุณได้ Page of Wands นะคะ Six of Pentacles แล้วก็ Seven of Pentacles อันนี้จะเป็นในลักษณะ ขออ่านในเชิงของคนที่ทำงานประจำก่อนนะคะ งานประจำเนี่ยคุณถ้าสมมติบางคนเพิ่งออกจากงานจริงๆเนาะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่อะถ้าคุณออกมาแล้วสมมตินะในในในเดือนนี้ก็ตามแต่เดือนธันวาคมที่คุณดูคลิปเนี่ยนะคะ อ่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานใหม่โดดเด่นที่สุดเนี่ยคือช่วงเดือนมกราคมเนาะ Page of Wands คือเป็นไพ่พลังงานของคนที่เหมือนกับเริ่มต้นในงานที่คุณอาจจะยังไม่ได้รู้มากในสถานที่ใหม่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆคุณต้องมีพลังงานของคนที่ยังใหม่กับงานงานนั้นหรือสถานที่นั้นๆแล้วจำเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายอย่างเลยต้องปรับตัวอะไรแบบนั้นนะคะ เออมันโดดเด่นมากๆมันเป็นพลังงานของคนที่เริ่มต้นงานใหม่จริงๆเนาะ Page of Wands นะคะ ประมาณนี้นะโดดเด่นที่สุดมกราคมสำหรับคนที่ต้องการงานใหม่นะ แล้วก็ สิ่งที่มองเห็นก็คือนะคะถ้าบางคนคุณกำลังคิดที่จะไปสอบแข่งขันเพื่ออัปเกรดตัวเองอย่างเช่นบางคนไปสอบเพื่อ เอ่ออย่างคนเป็นเป็นราชการเนาะไปสอบแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะเข้าไปแบบรับราชการอะไรใดๆก็ตามนะคะ เอ่อถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของการสอบเนี่ยน่าจะได้สอบช่วงมีนาคมหรือถ้ามีเกณฑ์การสอบช่วงมีนาคมนะคุณจะทำได้นะคะเออ Seven of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ที่บอกประมาณว่า คุณโดดเด่นอะแล้วก็คุณมีความสามารถที่ที่แบบสามารถสู้คนอื่นได้สบายๆเออประมาณนั้นถ้าคุณถ้าคุณสอบในเดือนมีนาคมนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่อ่านหนังสือเลยนะพอเห็นแต้วบอกแบบนี้แล้วคุณสอบเดือนมีนาคมพอดีฉันไม่อ่านหนังสือแหละฉันสู้ได้ไม่ใช่นะคะก็ทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่นะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้นั่นแหละนะถ้าพูดถึงนะถ้าในกรณีที่แบบว่าเอ้ยต้องไปสอบสัมภาษณ์แล้วคนเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วกรรมการจะเลือกใครนะจะบอกเลยว่าคุณโดดเด่นนะคะดังนั้นทำตัวเองให้ดีที่สุดนะตั้งแต่บุคลิกแล้วก็การตอบคำถามอะไรใดๆนะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะอืม เนาะแล้วก็อ่ะกลับมาที่คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นนะโปรเจกต์งานใหม่ๆในช่วงมกราคมอ่ะใช่แหละเพราะว่ามันเป็นการเปิดศักราชใหม่ใช่ไหมบางคนก็จะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเจ้านายให้แบบโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณทำอะไรแบบนี้เนาะก็แสดงความสามารถของคุณให้เต็มที่นะคะแต่ว่ามีพลังงานของของความของคนที่แบบยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นๆคุณอาจจะยังใหม่หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่คุณไม่คุ้นเคยเนาะก็ให้เรียนรู้กับมันให้เต็มที่นะคะมีพลังงานของคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะการงานราบรื่นดีนะมีพลังงานของคนที่แบบช่วยเหลือกันดีนะหรือว่าเออช่วยกันทำงานอารมณ์นั้นหรือว่ามีคนที่สามารถให้คำแนะนำปรึกษากับคุณได้อะค่ะในเรื่องของงานอารมณ์ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะต้องทำงานกลุ่มงานอะไรอย่างเงี้ยนะมีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของงานหน้าที่การงานนะคะเป็นอย่างดีเลยนะในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนในเดือนมีนาคมเนาะคนที่ทำงานประจำอาจจะมีการเขาเรียกว่า ทำผลงานไหมนะคะหรือว่าตัดสินในเรื่องของผลงานบางอย่างหรือเปล่าเนาะเพื่อที่จะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอยู่ในช่วงของการพิจารณาค่ะมันเป็นลักษณะของการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะถ้าบางคนที่ต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็ทำผลงานของคุณให้ดีนะเออมีเกณฑ์ในการแข่งขันแล้วคุณก็จะสู้ได้ด้วยนะคะในเดือนมีนาคมเนาะนะคะประมาณนี้ทีนี้สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนมกราคมสิ่งที่เต้ามองเห็นคือนะคะสองสถานะนี้นะเดือนมกราคมคุณจะ ได้เริ่มต้นงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆถ้าคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะคุณอาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ขยายธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจที่คุณยังไม่คุ้นเคยคุณต้องใช้ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเรียนรู้นะคะเออแบบมากๆเลยในช่วงเวลานี้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ส่วนคนที่ทำฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะประมาณนั้นนะคะก็ enjoy กับมันเนาะงานใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์การงานก็ราบรื่นดีเหมือนกันเนาะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับคนอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็บางคนจะได้เจอคนที่แบบว่าสามารถให้คำแนะนำปรึกษาในเรื่องงานกับคุณได้ด้วยนะคะส่วนในเดือนมีนาคมเนี่ย Seven of Pentacles เนี่ยบ่งบอกถึงนะ ถ้าสมมติว่าคุณทำฟรีแลนซ์เนาะคุณอาจจะได้ไปแบบ bid เขาเรียกว่าอะไรอะเออแบบนำเสนอโปรเจกต์แข่งขันนะคะ bidding งานสมมติแบบรับโปรเจกต์อะไรมาแล้วก็ แบบลูกค้าเขาอาจจะคัดเลือกว่าจะเอาเจ้าไหนทำงานให้เขาอ่าสมมตินะคุณอาจจะต้องไปนำเสนองานนะแข่งขันกับบริษัทอื่นๆนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ด้วยนะคะส่วนคนที่ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันเนาะมีเกณฑ์มีคู่แข่งที่แบบสูสีกับคุณเข้ามาในช่วงของเดือนมีนาคมเนาะดังนั้นให้คุณปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถ้าคุณทำ marketing หรืออะไรแบบนี้นะให้ลองคิดหาวิธีการใหม่ๆนะคะแต่ว่าคุณสามารถที่จะสู้ได้เออมีพลังงานของการแข่งขันเอาเป็นว่าคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนาะมีพลังงานของการแข่งขันเข้ามาในช่วงของเดือนสามเดือนมีนาคมนะคะต้องไปแข่งอะไรสักอย่างเออแน่นอนนะคะดังนั้นลองดูแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โปรเจกต์นั้นเข้ามาด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ นี่คือการงานทั้งหมดนะคะเออแต้วมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยชาวราศีธนูการงานในช่วงสามเดือนนี้ของคุณนะ ก็ enjoy ไปนะคะไม่ได้เห็นแบบในเรื่องของปัญหาอะไรเข้ามานะนะคะ ราบรื่นดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะ คุณได้ King of Swords นะคะอ่า Page of Pentacles แล้วก็ Temperance อันนี้แต้วรับรู้ถึง การเงินนะในช่วงเดือนแรกๆนะคะ เดือนแรกมกราคมเนี่ย King of Swords เป็นพลังงานของอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาเนาะแบบชัดเจนเลยนะ ดังนั้นชาวธนูนะคุณเตรียมเงินเอาไว้นะ ถ้ามีเงินสำรองฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะดีแล้วนะคะ อาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามา แต่ถ้าบางคนคุณรู้อยู่แล้ว อย่างเช่นต้องจ่ายประกันรถ จ่าย เขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวนี้มันมีค่าอะไรบ้างอะเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับ ประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าต้องจ่ายเดือนไหนก็เตรียมเอาไว้ให้พร้อมเลยนะเป็นพลังงานพลังงานของคนที่รัดกุมในเรื่องของการใช้เงินนะเออ King of Swords เนี่ยแต่ว่ามีรายจ่ายเข้ามาเนาะนะคะอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับลูกน้องก็ได้ เพราะว่าพลังงานคุณเป็น King อะนะถ้าบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ตามแต่คุณอาจจะจ้างคนอื่นอะเออมีมีรายจ่ายในเรื่องของลูกน้องหรือรายจ่ายจุกจิกอื่นๆนะคะ อันนี้ให้เตรียมเงินไว้เนาะพลังงานดาบนะเป็นพลังงานของรายจ่ายนะ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมได้ดีเดี๋ยวคุณผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ ชาวราศีธนูนะ ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์นะ Page of Pentacles อันนี้ต้องรับรู้ถึง บางคนนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นในเรื่องของ โปรเจกต์งานหรืออะไรบางอย่างที่คุณคิดที่จะลงทุนนะคะคุณจะเริ่มต้น คุณอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าต้องบอกว่ามันกำลังที่จะเติบโตหรือว่างอกเงยเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นะอ่ะสมมติว่าคุณลงทุนทำสมมติร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่อยากเอ่ยชื่อแบรนด์เขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุน <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเออคุณลงทุนไปแล้วทีเนี้ยมันเริ่มเห็นผลกำไรเริ่มงอกเงยเริ่มอะไรเงี้ยเออในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ประมาณนี้นะแต่คุณต้องลงทุนไว้แต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะที่คุณเริ่มเก็บเงินเก็บหอมรอมริบได้ เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีเงินเหลือใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ถ้าบางคนมีรายจ่ายมาตั้งแต่เดือนมกรานะเดือนกุมภาพันธ์จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มเก็บเงินได้เริ่มมีเงินเหลือๆเออประมาณนั้นนะคะก็ดังนั้นก็บริหารจัดการเงินให้ดีๆ แล้วก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ด้วยแล้วก็ลงทุนด้วยเนาะศึกษาหรือบางบางคนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนเพิ่มเติมอะค่ะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโดดเด่น มากๆเลยนะอืมประมาณนี้นะแล้วก็เดือนมีนาคมนะ Temperance เกิดขึ้นเออเป็นพลังงานของของความไม่แน่นอนทางด้านการเงินเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะดังนั้นหนึ่งเลยคุณต้องศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินถ้าไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ยนะอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ พยายามที่จะ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเออแต่ว่าเตือนแล้วมันเป็นพลังงานของการเงินที่อาจจะยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนนะประมาณนี้แต่เห็นพลังงานของของคนที่เก็บเงินมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะดังนั้นเดือนมีนาคมแต่ว่าคุณผ่านไปได้อยู่แล้วมันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ อย่างเช่นเอ้ยถ้าบางคนจะต้องเดินทางไปสอบอ่ะเนี่ยสมมติเนี่ยเห็นไหมพลังงานของไพ่ในเรื่องงานเนี่ยเป็น Seven of Pentacles การแข่งขันใช่ไหมคุณอาจจะต้องเดินทางไปสอบเออไปแบบ ไปสอบแข่งขันไปสอบสัมภาษณ์ไปสอบเพื่อเข้า ทำงานที่นี่ที่นู่นอะไรอย่างนี้บางคนก็คือยิ่งถ้าเป็นราชการถ้าบางคนแบบสมมติคุณอยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคุณอยากเข้าราชการที่แบบอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องเดินทางเข้าไปสอบอะไรแบบนั้นนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินที่จะเกิดขึ้นหรือว่ารายจ่ายบางอย่างที่มันเป็นที่จะทำให้ชีวิตคุณเคลื่อนไปข้างหน้าเออประมาณนี้ดีกว่านะการเงินยังไม่นิ่งเนาะนะคะดังนั้นก็ลองดูเนาะสำหรับรายจ่ายบางอย่างนะหรือว่ารายรับที่จะเข้ามาก็เก็บไว้ให้ดีๆนะแต่มองว่าคุณผ่านไปได้นะคะไม่เหนือบากว่าแรงคุณหรอกนะชาวราศีธนูนะคะ การเงินก็มีสัญญาณที่ดีเข้ามาแล้วนะการเริ่มต้นใหม่นะในเรื่องของการเงินเนาะอ๋อลืมบอกไปบางคนที่กำลังจะเริ่มอาชีพที่สองอาชีพที่สามอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะ โดดเด่นนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณเริ่มต้นได้เลยนะก็คือพูดถึงก็คือถ้าคุณแบบคิดจะทำอะไรอ่าทำอาชีพเสริมอะไรใดๆก็ตามแต่มันจะเริ่มทำรายได้ที่ชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์นะก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปมีบางคนที่เปิดร้านกาแฟไหมนะตามรูปเลยนะคะเนี่ย เปิดร้านกาแฟนะคะเออมันเริ่มทำกำไรให้กับคุณนะเดือนกุมภาพันธ์นะ ประมาณนี้นะทีนี้ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคุณได้ Five of Wands นะคะ Ten of Swords แล้วก็เอ่อ Ace of Wands นะคะอันนี้ขอพูดถึงในส่วนของคนที่เป็นความสัมพันธ์แบบมีปัญหาก่อนก็แล้วกันเนาะ อันเนี้ยคือคุณจะ เกิดคำถามในความสัมพันธ์ว่าเอ้ยเรายังใช่สำหรับกันและกันอยู่หรือเปล่านะ มันจะมันจะคำถามเนี้ยมันจะก้องในหัวคุณมากๆเลยอะโดยเฉพาะเดือนมกรากับกุมภานะ มันจะเกิด challenge ในคู่ของคุณอะขึ้นอะในช่วงสองเดือนนี้นะคะถ้าบางท่านที่เป็นคู่กันจริงๆนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ร่วมกันและปรับปรุงความสัมพันธ์นะคะเออให้แบบดีต่อกันมากขึ้นหรือเข้าใจกันมากขึ้นแต่ถ้าบางคู่ที่ไม่ใช่อ่ะเหมือนเป็นคู่ที่หมดเวลาแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะจบจากหรือว่าเลิกกันไปอันนี้พูดตรงๆเนาะถ้าคนที่แบบว่าใช่ก็จะอยู่อ่ะแบบว่าเป็นคู่กันจริงๆอ่ะนึกออกไหมแต่อาจจะต้องปรับจูนกันเพิ่มเติมนะแต่ถ้าคู่ที่ไม่ใช่นะคะก็มันเหมือนมันหมดเวลาแล้วนะในเดือนกุมภาพันธ์นะมีเกณฑ์จะต้องจบจากแยกนะ แต่นะคะเสร็จแล้วคุณจะกลับกลายมาเป็นคนโสดใช่ไหมคนที่ความสัมพันธ์มีปัญหาแล้วก็เลิกรากันไปเนาะ ในเดือนมีนาคมนะคะ มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ บอกเลย เริ่มต้นใหม่แบบมี passion ด้วยนะคะ เออน้อยที่สุดคือต้องมีคนเข้ามาคุยกับคุณแน่นอนเลย เดือนมีนาคมสำหรับคนที่เพิ่งโสดหมาดๆเลยเนี่ย แต่ถ้าคนยังไม่พร้อมคุณอาจอาจจะ enjoy ในเรื่องของการงานอของคุณไปนะคะ หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไปเนาะ reset ชีวิตใหม่แบบคนโสดอะไรแบบนี้นะ ลองใช้ชีวิตแบบสดๆดู หรือบางคนถ้าเปิดใจยอมรับคนใหม่ได้เลย ก็มีเกณฑ์ที่จะ คือถ้าคุณอ้าแขนรับอะคนใหม่เข้ามาได้เลยนะคะ ชาวคนโสดที่เออไม่ใช่ชาวคนโสด ชาวแบบว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็จบความสัมพันธ์ไปนะคะ มีเกณฑ์เนื้อหอมเลยถ้าคุณเปิดรับนะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอนะ ในช่วงเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยคุณยังไม่ได้เจอหรอก ใครเข้ามาก็ยังไม่ใช่คุณอาจจะยังไม่เลือกคนคนนั้น แต่คนที่จะเข้ามาแล้วรู้สึกใช่อ่ะ จะเข้ามาในเดือนมีนาคมคุณลองสังเกตดู ในเดือนมีนาคมนะคะ คุณคบคุณคุยได้ คุณจะรู้สึกว่าคุยแล้วมันคลิก คุยแล้วมันใช่ คุยแล้วแบบเอออยากไปต่ออยากเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เดือนมีนาคมนะ ชาวคนโสดนะคะ ดังนั้นลองสังเกตดูนะคะอืม ส่วนคนมีคู่มีความสัมพันธ์ต้องไม่ไม่รู้สึกอะไรสักเท่าไหร่ระวังปากเสียงนะ ระวัง การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดกันสักหน่อยเนาะต้องหมั่นเติมความหวานให้แก่กันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเขาเรียกว่าคุณอาจจะมี passion ต่อการเขาเรียกว่าต้อง ต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะอาจจะได้ไปเที่ยวไปเดินทางด้วยกันเนาะในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ประมาณนี้นะทีนี้ ไพ่เพิ่มเติมบอกอะไรนะ flirt กับ free yourself เนี่ย เห็นไหม free yourself ขึ้นมาเนี่ยสอดคล้องกับไพ่ Ten of Swords นะคะดังนั้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship อะเป็นคู่กรรมอะที่แบบ มันหมดเวลาแล้วอะค่ะเออมันหมดเวลาแล้วไพ่บอกว่าให้ free yourself นะถึงเวลาที่คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองแล้วเป็นอิสระสักทีนะเนี่ยพอปลดปล่อยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณเริ่มต้นใหม่เลยไพ่หนึ่งไม้นะคะพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่โอ้โหรู้งี้ทำไมฉันอยู่ในพลังงาน toxic มาได้ตั้งนมนานอะไรแบบเนี้ยนะ <laughs> หลายเดือนแล้วนะคะโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะพอแบบปล่อยเขาไปปุ๊บปล่อยเขาหรือเธอคนที่ไม่ใช่อ่ะทิ้งไปปุ๊บก็โอ้โหชีวิตนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยเป็นแบบนี้นะเป็น The Fool เนี่ยเห็นไหมถ้าอันนี้ถ้าพูดถึงเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเนี่ยไพ่พลังงานรวมของคุณเนี่ยถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยคุณจะได้ข้อสรุปกับตัวเองนะ อยากจบเหลือเกิน <laughs> ในหัวคุณคิดอะอยากจบเหลือเกินแบบ toxic เหลือเกินความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะบางคนจะจบได้นะคะเออลืมเพิ่งสังเกตเห็นนะสิบดาบเนี่ยขึ้นมาสองใบเลยนะคะเออมีเกณฑ์จบจริงๆนะความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะคะหมดเวลาแล้วจริงๆเนาะแล้วก็ flirt นะเนี่ยไงมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่จบแล้วเริ่มต้นใหม่เลยเห็นไหม ปลดปล่อยตัวเองปุ๊บเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ flirt เดี๋ยวมีคนเข้ามาให้คุณ flirt นะคะให้คุณแบบจีบๆคุยๆนะดังนั้นก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะอืม แล้วก็ไพ่คำเตือนของคุณเนาะหมายเลขยี่สิบสี่อันนี้นะ เป็นไพ่ที่บอกเกี่ยวกับคำพูดนะคะ นี่เกี่ยวกับคำพูดนะคะเขาบอกว่า ระมัดระวังคำพูดในช่วงสามเดือนนี้นะคะอย่างเช่นอันนี้ทุกสถานการณ์เลยไม่ว่ากับคู่รักของคุณเนาะบางทีนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะก็สามารถกลายเป็นแบบว่าเรื่องใหญ่โตได้จากคำพูดอ่ะที่ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันหรือว่าพูดจาไม่ดีใส่กันอะไรเงี้ยนะระวังคำพูดหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของงานก็ตามแต่จะดีลงานคุยงานให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เตือนเรื่องคำพูดบางทีคุณอาจจะใจร้อนเกินไปในช่วงของสามเดือนนี้เนาะจะไปดีลงานอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้งานนะนะคะใจเย็นห้ามห้ามใช้คำพูดไม่สุภาพเด็ดขาดทั้งในเรื่องของแบบกับเพื่อนกับฝูงกับคนรักหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะระวังคำพูดให้มากในช่วงสามเดือนนี้นะนะคะแล้วก็ นี่ใบนี้นะคะบางคนคิดในเรื่องของสามเดือนนี้นะคุณจะคิดในเรื่องของการเรียนต่อเนาะเออต้องลืมบอกไปมันมีไพ่เรียนต่อขึ้นมาด้วยเพจอวอน นะ คิดในเรื่องของการเรียนต่อบางคนอาจจะเรียนควบคู่ไปกับการทำงานอะไรแบบนั้นนะคะเอออยากจบปริญญาโทอยากเรียนโทเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าเอองานก็ต้องทำอย่างเงี้ยบางคนก็เรียนควบคู่กันไปเรียนแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเรียนตอนกลางคืนอ่ะเออเรียนเรียนภาคค่ำอะไรเงี้ยนะไม่รู้เขาเรียกอย่างงี้เปล่าประมาณนั้นนะคะเออมีเกณฑ์ประมาณนี้เนาะ ขยันนะพลังงานคนขยันนะคะก็ดีนะดีทางนั้นนะถ้าคนเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะที่มันเกิดผลดีต่อชีวิตนะคะเริ่มเลยชาวราศีธนูนะเป็นกำลังใจให้นะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดสามเดือนของคุณนะคะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็มาเล่าได้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเพราะว่าคลิปนี้มันมันก็อยู่กับคุณสามเดือนนั่นแหละนะคะก็ลองดูนะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ